ครับผมวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ วิธีการ Join Table สาม Table ด้วยกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องมี ทำตัวอย่างนะครับเป็นตาราง สาม Table ด้วยกันยกตัวอย่างเช่น ลูกค้านะครับ customer นะครับ ตัวอย่าง ตามด้วย address ของลูกค้านะครับเป็นรหัสลูกค้า นะครับ key ตรงนี้เป็น primary key นะครับ primary key ตามด้วยรหัสลูกค้าโยงกันนะครับ order นะครับก็จะมีคำสั่งซื้อ แล้วก็รหัสลูกค้านะครับนี่เป็น primary key สินค้าอะไร ทีนี้เราจะเอามารวมกันยังไงก็คือ เราอยากรู้ว่า นะครับคำสั่งซื้อนี่ครับจากลูกค้าชื่ออะไรที่อยู่อะไร นะครับเราก็เรียงลำดับเรามาจอยกันโดยใช้ แล้วก็ทำเป็นชีตหนึ่งชีตเรียกว่า view นะครับ จากนั้นเราก็เขียนโค้ดเลยครับผมตามนี้เลย นะครับ array formula นะครับ query นะครับ ตรงนี้ order นะครับจากตรงนี้ไป ประโยคนี้ครับผมหมายความว่า เราจะเอาข้อมูลของตาราง order นะครับตาราง order ทั้งหมดนะครับคำสั่งซื้อจนถึงต่อหน่วยนะครับ มาไว้ที่ตรงนี้ ครับต่อหน่วย เอาเฉพาะ ที่อยู่ในใบแจ้งหนี้ นะครับ เอฟ สิบสอง หมายถึงตรงนี้ถ้ามีการเลือกขึ้นมานะครับ ก็ให้แสดงออกมา เอฟ สิบสอง เอาเฉพาะสินค้านะครับก็แสดง เห็นไหมครับมันก็จะตามด้วยจากนั้น ว่าต่อไปก็คือคำนำคำนำตรงนี้นะครับมาจากตรงนี้นะครับ VLOOKUP นะครับ VLOOKUP จาก C นะครับ เฉพาะ C เทียบกันนะครับ C ก็คือ C คืออะไรครับคือรหัสลูกค้านะครับถ้ามันตรงกันก็ให้แสดง ข้อมูลของตารางตรงนี้มาก็คือ คำนำหน้าตรงนี้นะครับ โอเค นะครับนะครับตรงนี้ customer สอง คือคำนำ สามคืออะไรครับนี่ครับ ถัดมาก็คือ ชื่อนะครับ ถัดมาก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือนามสกุล สุดท้ายก็คือเอา address ออกมานะครับ address ก็คือตรงนี้ ที่อยู่ ครับที่อยู่โชว์ประโยคนี้คือประโยคสุดท้ายตรงนี้ VLOOKUP สุดท้าย โดยใช้คีย์ตัวเดียวกันคือ รหัสลูกค้านะครับถ้ามันตรงกันก็ให้แสดงมา ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับการวิธีการ join table สาม table